ราศีกรกฎเนี่ยถือว่าถือว่ามีเกณฑ์ที่ดีนะในช่วงครึ่งเดือนแรกชาวราศีกรกฎ ท่านอาจจะรู้สึกว่างาน ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่จะเริ่มมีสัญญาณบวกเข้ามานะครับในช่วงเดือนตุลาคมปัญหาเรื่องงานโปรเจกต์ต่างๆที่มันมีปัญหาเรื้อรังมานานการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้าจะเริ่มผ่อนทุเลาลง นะครับโดยเฉพาะผ่านจากวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปราหูย้ายปุ๊บเหลือแค่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการงานส่งคุณในเรื่องการงานถ้าท่านอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานใหม่ขอให้เริ่มร่อนจดหมายสมัครงานตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปแล้วท่านจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนดวงการงานของชาวราศีกรกฎจะพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบสิบสองปีไม่มีอะไรช่วงนี้กว่านี้แล้วเรื่องร้ายๆในเรื่องงานของท่านที่ผ่านมาปัญหาจุกจิกความวุ่นวายใจเรื่องไม่เป็นเรื่องชวนหงุดหงิดใจจะผ่านพ้นไปโอกาสความสำเร็จในเรื่องงานจะดีเข้ามาแล้วเรื่องอื่นล่ะความรักล่ะในเรื่องของความรักเนี่ยหนักหน่วงมาตลอดเกือบเจ็ดปีที่ผ่านมานะแต่ตอนนี้นะครับเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎทำนายได้ว่าจะเริ่มปรับตัวไปในทางที่ดีขึ้นคนโสดจะเริ่มมีเกณฑ์ได้เจอคู่ครอง ที่ดีที่ใช่เข้ามาแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับจะต้องระมัดระวังเกณฑ์การเจ็บป่วยของคนรักหรือคนรักอาจจะมีปัญหาต้องให้เจ้าชะตาชาวราศีกรกฎช่วยเหลือเขาแต่โดยดูโดยรวมแล้วความรักถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีขึ้นอย่างน้อยก็ดีกว่าช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาในเรื่องครอบครัวระวังเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงกับคนในครอบครัวนะครับโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามานะครับจะทำมุมเป็นคู่วิวาทอยู่ในภพพันธุเดตาแต่ใดๆก็ตามในเรื่องเงินการเงินดีมีโชคลาภเข้ามางานดีเงินดีมีโชคลาภโอ้ดีมากสุขภาพของชาวราศีกรกฎเองนอกจากคู่รักแล้วตัวของท่านเองก็ต้องระวังนะครับต้องระวังเรื่องสุขภาพไว้ด้วยดูแล้วกรกฎค่อนข้างโอเคขึ้นเยอะเลยช่วงที่ผ่านมากรกฎหนักหน่วงมากตอนนี้เรื่องร้ายๆผ่านไปละ